erlinghaaland ลงสนามให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครบ หนึ่งร้อย นัดในเกมกับเชลซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อันเป็นเกมแรกของทีมเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ และเขาก็ยิงประตูที่ เก้าสิบเอ็ด ให้กับตัวเองครับ ด้วยสถิติที่เหลือเชื่อที่มีใครสักคนทำได้ในเกมลีกระดับสูงสุดของโลก จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะยกย่องลูกทีมคนนี้แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียว เขาบอกว่านี่คือตัวเลขในระดับเดียวกับลิโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดทั้งสองคนเป็นเจ้าโลกมาตลอดในช่วงทศวรรษหลัง และในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา ก็เป็นเจ้าของสถิติทุกอย่างในระดับสูง เป๊ปกล่าวว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฮาแลนด์ยิงแบบนั้นไปได้ยังไงตั้ง เก้าสิบเอ็ด ประตูใน หนึ่งร้อย เกม แต่มันเป็นสถิติที่บ้าบอมากครับ นับตั้งแต่ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ศูนย์หน้านอร์เวย์คนนี้ก็สร้างสถิติที่เหลือเชื่อเต็มไปหมดดังนี้ครับ เขายิงไป หกสิบสี่ ประตูใน หกสิบเจ็ด เกมพรีเมียร์ลีก ไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้มาก่อน คนที่ทำได้ดีที่สุดและใกล้เคียงกับสถิติของฮาแลนด์ก็คือโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ทำได้ สามสิบแปด ประตูใน เจ็ดสิบเอ็ด เกม ซึ่งจำนวนประตูที่ซาลาห์ทำได้ก็น้อยกว่าที่ฮาแลนด์ทำได้เกือบเท่าตัวครับ เวลาที่ฮาแลนด์ทำได้ต่อการยิง หนึ่ง ประตู เป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เมื่อนับเฉพาะผู้ที่ทำได้อย่างน้อย ยี่สิบ ประตูนะครับ คือเขาทำได้ หนึ่ง ประตูในทุกๆ แปดสิบห้า นาที หรือว่าเกือบทุกเกมก็ว่าได้ครับ เจ้าของสถิติคนก่อนหน้านี้คือเซกิโอ เกโร ที่ทำไว้ หนึ่ง ประตูในทุก หนึ่งร้อยแปด นาทีครับในฤดูกาลแรกของฮาแลนด์นะครับ เขายิงไป ห้าสิบสอง ประตูใน ห้าสิบสาม เกมของทุกรายการที่ลงเล่น ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสิบหก ประตูที่เขาทำได้ในฤดูกาลแรก ทำลายสถิติการทำประตูสูงสุดในฤดูกาลแรกของอลันเชเรอร์ และแอนดี้โคลที่ทำได้ สามสิบสี่ ประตู แต่ว่าในตอนนั้นพรีเมียร์ลีกแข่งกันถึง สี่สิบสอง เกมจากทั้งหมด ยี่สิบสอง ทีมฮาแลนด์ลงสนามไปเพียง สี่สิบแปด เกมจากการยิง ห้าสิบ ประตูในลีก ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยกว่าสถิติเดิมที่โคทำไว้ถึง สิบเจ็ด เกม ในการทำประตูที่เท่ากัน ถ้าฮาแลนด์ยังคงเดินหน้ายิงต่อนี้ไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะคว้ารางวัลรองเท้าทองเป็นฤดูกาลที่ สาม ติดต่อกัน คนสุดท้ายที่ทำแบบนี้ได้ก็คือเจอรี่องรีเมื่อปี สองพันสี่ และตอนนี้ถ้าบอกว่าในฤดูกาลนี้ฮาแลนด์จะไม่ได้เป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็คงไม่มีใครเชื่อ เพราะว่ามันจ้าซะเหลือเกิน